สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ ในวันนี้คุณครูนิตยาก็กลับมาพบกับเด็กๆในรายวิชาสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมค่ะ และในวันนี้นะคะ เราอยู่ในสาระเศรษฐศาสตร์หน่วยที่ 2 นะคะ เรื่องของเศรษฐกิจพอเพียง และก็ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาทราบหลักการและก็ความหมายของคำว่าเศรษฐกิจพอเพียงกันนะคะ เศรษฐกิจพอเพียง เป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรหรือว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 นะคะ พระองค์ทรงมีพระราชดำรัสชี้แนะแนวทางการดำเนินชีวิตให้แก่ประชาชนชาวไทย เพื่อให้ประชาชนและราษฎรของพระองค์ได้รอดพ้นจากสภาพเศรษฐกิจที่ตกต่ำ และก็สามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โดยยึดหลักความพอประมาณ ความมีเหตุผล และก็มีภูมิคุ้มกันที่ดี ตลอดจนการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ให้เกิดประโยชน์อย่างคุ้มค่าที่สุด ซึ่งก็จะเป็นรากฐานอันจะนำไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และสิ่งแวดล้อม ซึ่งเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ก็เป็นแนวคิดในการพัฒนาเศรษฐกิจ ซึ่งสามารถนำมาประยุกต์ใช้ตั้งแต่ระดับครัวเรือน ระดับชุมชน ไปจนถึงระดับประเทศได้เลยค่ะ สำหรับหลักในการปฏิบัติตนตามแนวคิดของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ หรือจะเรียกง่ายๆว่าทางสายกลาง หรือว่าเงื่อนไข3ห่วงค่ะ ก็จะมีพอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีนะคะ และก็จะมีการปฏิบัติตนภายใต้เงื่อนไขความรู้นะคะ คือมีความรอบรู้ รอบคอบ และระมัดระวัง และเงื่อนไขคุณธรรมนะคะ ก็คือความซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน มีสติปัญญา และรู้จักแบ่งปันค่ะ ซึ่งทั้งเงื่อนไขความรู้แล้วก็เงื่อนไขคุณธรรมก็จะนำไปสู่การดำเนินชีวิต ทั้งเศรษฐกิจสังคม สิ่งแวดล้อมทำให้เกิดความสมดุลนะคะ มีความมั่นคงและยั่งยืนในการดำรงชีวิตค่ะ เรามาทราบความหมายของห่วงแต่ละห่วงกันนะคะ ความพอประมาณหมายถึงความพอดีที่ไม่มากเกินไปและก็ไม่น้อยเกินไปค่ะ ส่วนความมีเหตุผลก็จะหมายถึงการใช้เหตุผลในการตัดสินใจทำสิ่งต่างๆ ส่วนการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ก็จะหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับกับผลกระทบและก็การเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาเรามาดูการนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันกันนะคะ เด็กๆก็สามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ เช่น ไม่ซื้อสิ่งของที่ฟุ่มเฟือย ลดการซื้อขนมที่ไม่มีประโยชน์ หรือว่าใช้จ่ายเท่าที่จำเป็นนั่นเองค่ะ แล้วก็การเก็บเงินออมที่เหลือจากการใช้จ่ายนะคะ อาจจะหยอดใส่กระปุกออมสินแล้วนำไปฝากธนาคาร หรือว่าการรับประทานอาหารในปริมาณที่พอดี ไม่เหลือทิ้ง อันนี้ก็จะช่วยประหยัดได้เช่นกันนะคะ การใช้เงินให้พอดีเท่าที่จำเป็น การเลือกซื้อสินค้าที่คนไทยเป็นผู้ผลิตนะคะ อุดหนุนสินค้าไทยนะคะ การซ่อมแซมเสื้อผ้าที่ชำรุดแทนการซื้อใหม่ หรือการประดิษฐ์ของเล่น หรือของใช้จากวัสดุเหลือใช้ค่ะ เด็กๆสามารถปฏิบัติได้นะคะ การที่เรานำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้ ก็จะทำให้เราดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ เรามาดูความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจกันนะคะ ข้อที่ 1 อาชีพ สินค้า และบริการที่ผลิตในชุมชน การประกอบอาชีพของคนในชุมชนมีความแตกต่างกันออกไป ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคล ซึ่งอาชีพของบุคคลในชุมชนทำให้เกิดสินค้าและบริการต่างๆ ดังนี้ค่ะ ตัวอย่างเช่น อาชีพเกษตรกรรม เช่นการทำนา การทำนาก็ทำให้เกิดสินค้าที่มีความจำเป็น คือข้าวสาร ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่นะคะ ก็จะรับประทานข้าวเป็นอาหารหลักนะคะ อาชีพเกษตรกรรมอีกประเภทหนึ่งก็คือเกษตรกรรมประเภทเพาะปลูกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกผักปลูกผลไม้ต่างๆนะคะ ซึ่งอาชีพเพาะปลูกก็ทำให้เกิดสินค้าที่มีความจำเป็นก็คือผักผลไม้ที่นำมาขายตามท้องตลาดนั่นเองค่ะ หรืออาชีพบริการ เช่นอาชีพตัดผม ก็จะตัดผมให้บริการ เกิดบริการการตัดผมนะคะ หรือว่าอาชีพขับรถโดยสารนะคะ ก็จะทำให้เกิดการบริการก็คือมีรถโดยสารประจำทางนะคะ ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจต่อมาก็คือการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจของคนในชุมชนค่ะ การดำเนินชีวิตของคนในชุมชน คนในชุมชนก็จะมีการพึ่งพาอาศัยกันทางเศรษฐกิจ เพื่อช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เช่น การซื้อขาย การกู้ยืมเป็นต้นค่ะ สำหรับการซื้อขายนะคะ การซื้อขายก็คือการซื้อขายสินค้าและบริการ โดยใช้เงินเป็นสื่อกลางในการแลกเปลี่ยน ผู้ซื้อก็จะได้รับสินค้าและบริการ ส่วนผู้ขายนะคะก็จะได้รับเงินเป็นผลตอบแทนค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ เช่น แม่ค้าซื้อผลไม้จากชาวสวน แล้วก็นำมาขายให้แก่คนในชุมชน ชาวสวนก็นำเงินรายได้ที่ได้จากแม่ค้าไปใช้จ่ายในครอบครัว และจ่ายค่าแรงงานให้กับคนงานที่ทำงานในสวน
การกู้ยืมเงิน การกู้ยืมเงินก็คือการยืมเงินจากธนาคารหรือสถาบันการเงิน เพื่อนำไปลงทุนทำกิจกรรมต่างๆ โดยผู้กู้จะต้องเสียดอกเบี้ย พร้อมทั้งชำระคืนตามระยะเวลาที่กำหนดค่ะ
ตัวอย่างเช่น อาชีพเกษตรกรรม เช่นชาวนาก็จะกู้ยืมเงินจากธนาคาร เพื่อนำเงินไปซื้อเมล็ดพันธุ์ข้าวและปุ๋ย เพื่อที่จะนำมาใช้ในการเพาะปลูก เมื่อจำหน่ายข้าวได้แล้ว ชาวนาจึงนำเงินที่กู้ยืมมาไปคืนให้กับธนาคารพร้อมดอกเบี้ยค่ะ
ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจข้อต่อมา ก็คือการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชน ด้วยการใช้สิ่งของที่ผลิตในชุมชน การสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนด้วยการใช้ผลิตสิ่งของในชุมชน เป็นการใช้สินค้าและบริการที่ผลิตในชุมชน เป็นการส่งเสริมการประกอบอาชีพ และสร้างรายได้ให้แก่คนในชุมชนค่ะ ทำให้คนในชุมชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ไม่ย้ายถิ่นฐานไปทำงานที่ชุมชนอื่น แล้วก็ชุมชนจึงเกิดการพัฒนา มีความเจริญก้าวหน้า และมีความเข้มแข็งสามารถพึ่งพาตนเองได้ค่ะ เรามาดูตัวอย่างการสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนกันนะคะ ตัวอย่างเช่น ในบางชุมชนก็จะมีการท่องเที่ยวสถานที่สำคัญในชุมชน นี่ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง และก็ความสัมพันธ์ทางเศรษฐกิจ เด็กๆก็ได้ทราบแล้วนะคะสำหรับความหมายและหลักการ ของหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ตลอดจนการนำไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตประจำวันนะคะ และในชั่วโมงหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้นฝากเด็กๆติดตามด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ